สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถ hatchback 5 ประตูที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ Honda Jazz 1.5V VTEC Gear Auto ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาท ขอคนซื้อเลยรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยสภาพดี มือแรกขับดีสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ ทะเบียนก็สวยด้วยนะ 820 รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าใช้ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำค่ะ Airbag พวงมาลัย multifunction ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพดีค่ะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะ น่าใช้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาท รายรับคนซื้อ เงินเดือนอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ ขนของได้เยอะเบาะพับได้ต่างหากนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถ hatchback 5 ประตูไปใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ คันนี้มีสปอยเลอร์หลังด้วยค่ะ เดิมๆนะคะคันนี้ แอร์เย็นเครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดค่ะ พร้อมใช้ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 VTEC เบนซินค่ะแต่ยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมสไซนำหน้า SIAMP 10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีคุ้มค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ